ไปสายคุณจิระนันท์จากชลบุรีค่ะ สอบถามเรื่องที่ดินสปกหาย สวัสดีค่ะ คุณจิระนันท์คะ
ค่ะ
ค่ะ ของคุณจิระนันท์เดี๋ยวจะมีสายเข้าร่วมนะคะ
สวัสดีครับ
จะเป็นท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดชลบุรีจะเข้าร่วมกับเราเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าคุณจิรนันท์แจ้งมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทำใบสปก
อืม
4-01 หายเหรอ
ค่ะค่ะ
ไปทำหายที่ไหนอ่ะ
ก็หนูฝากแม่ไว้อะค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูย้ายบ้านไปอยู่ที่บ่อวินนะคะ หนูย้ายไปบ้านที่อยู่บ่อวินแล้วใบมันก็เลยหายมาถามแม่อีกทีฝากแม่ไว้มันหายอะค่ะ
ย้ายบ้าน อืม
หนูก็เลย
อืม
ค่ะ
มาแจ้งที่สปก
สปกชลบุรี
แล้วเขาก็ ค่ะ ค่ะ
ที่สปก
ก็เลยมา
เดิมอ่ะในใบสปกเดิมมีกี่ไร่
37ค่ะ
37ไร่เยอะเนาะอยู่อำเภออะไรเนี่ย
อำเภอบางละมุงค่ะ
บางละมุง
อืม
37ไร่แล้วเรามีสำเนาอยู่ไหมสำเนา
ค่ะ มีค่ะมีค่ะ
มีสำเนาในสำเนาก็ระบุชัดเจนว่า37ไร่
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้พอหายปั๊บก็ไปแจ้งหายและทำใหม่สปกชลบุรีทำให้เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้หนูมารับแล้วค่ะแต่ที่ของหนูจะเหลือแค่11ไร่2งานกว่าค่ะ ส่วน 25ไร่กว่าเนี่ยมันหายไปอะค่ะหนูก็เลยคุยกับท่านท่านก็บอกหนูแล้วค่ะ
อืมค่ะ ค่ะพี่ถนอมตอนนี้
เอาละครับเดี๋ยวคุยกับท่านวิชัยเดี๋ยวนั้นนะแป๊บหนึ่งหนูนะหนูรอ
แต่หนู
ค่ะ
แป๊บหนึ่ง ท่านวิชัยอนันเทพาปฏิรูปที่ดินจังหวัดชลบุรีนะครับท่านวิชัยครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ถนอมครับ
ขอบพระคุณคุณพี่วิชัยมากๆเลยครับท่านอุตส่าห์วันก่อนติดภารกิจก็ยังช่วยตรวจสอบติดตามให้เรื่องของน้องจิรนันท์ว่าเคยมีสปกอยู่37ไร่ทำใบหายไปขอออกใหม่เหลือ11ไร่2งานท่านวิชัยตรวจสอบแล้วมันเป็นเรื่องยังไงครับท่านครับเรื่องนี้
อืม
อ๋อครับผมเกิดอย่างนี้ครับพี่ถนอมฮะมันเป็นพื้นที่ที่สปกเราในอดีตเนี่ยรังวัดผิดพลาดครับพี่ครับ รังวัดลุกล้ำเข้าไปในเขตป่าไม้ครับผม
โอ้ อืม
พอรังวัดลุกล้ำเข้าไปในเขตป่าไม้พอมายุคสมัยปัจจุบันนี่เราก็ เรื่องเทคโนโลยีเราก็ทันสมัยขึ้นนะครับ
ครับ
ก็จะมีการแก้ไขปัญหาเรื่องแนวเขตกัน นะครับตรวจสอบแนวเขตร่วมกับกรมป่าไม้นะครับผม
ครับ
ทางสปกเองก็ได้ตรวจสอบแล้วก็เห็นว่ามันออกนอกเขตจริง จึงต้อง ขอให้น้องจิรนันท์เนี่ยเอาเอกสารมาแก้ไข
ครับ
นะครับเพื่อให้เหลือพื้นที่เฉพาะในเขตที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับตามที่น้องได้แจ้งรายการไปเมื่อกี้นะครับได้ยินว่าเหลืออยู่11ไร่เศษครับผมครับ
ค่ะ
ซึ่งแสดงว่ากรณีนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าไม่ใช่สมมุติเดิมเนี่ย37เขาก็ครอบครองทั้ง37ไร่
ครับ
อืม
โดยที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ในเขตป่าไม้ด้วยส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ด้วยถ้าฟังตามนี้ใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
ซึ่งสปกอย่างท่านอธิบายว่าก็ยอมรับว่าตอนนั้นเรายังมีเครื่องมือไม่ทันสมัยไปรังวัดแล้วมันเข้าไปในเขตป่าทีนี้พอเขาหายปั๊บมารังวัดใหม่ปั๊บกลายเป็นว่าเราอยู่ในเขตป่าเพราะงั้นต้องออกนอกเขตป่ามาเท่าที่จะทำได้เพราะงั้นก็จะต้องมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่อยู่นอกเขตป่าประมาณ25ไร่มันก็ต้องคืนป่าไม้ไปถูกไหมครับท่านครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นความดูแลของทางป่าไม้ครับผม
ไม่มีใครที่จะเข้าไปทำแทนหรือจะไปแจกให้คนอื่นใหม่ได้อันนี้ทำไม่ได้ถูกไหมในส่วนนี้
ครับ ครับก็เป็นอำนาจของทางกรมป่าไม้ครับพี่ถนอมครับถ้าเกิดว่าทางกรมป่าไม้มีนโยบาย
ครับ
ที่จะจัดที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับพี่ถนอม
ครับ
ที่ป่าไม้เนี่ยมันตอนนี้มันก็มีบุกรุกกันเต็มหมดแล้วฮะมีทั้งหมู่บ้านมีทั้งชุมชนมีทั้งแปลงเกษตร ถ้าเกิดว่า ทางสำนักงานป่าไม้เนี่ยนะครับจะนำที่ดินที่ถูกพี่น้องเรา บุกรุกทำประโยชน์อยู่เต็มพื้นที่แล้วเนี่ยมาจัดที่ดินให้กับพี่น้อง
ครับ
ก็สามารถดำเนินการได้ตามโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลนะครับท่านพี่ถนอมครับโครงการคตช.นะครับผม
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งคตช.จังหวัดเองก็พยายามหาพื้นที่มาดำเนินการจัดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าทางน้องจิรนันท์ได้คุยกับสำนักงานป่าไม้ หรือคนอื่นๆที่เดือดร้อนนะครับก็เอาที่บริเวณนี้นะครับ มาจัดให้กับพี่น้องตามโครงการคตช.ครับผม
ดังนั้นในระหว่างนี้เนี่ยน้องจิรนันท์เขาสามารถจะครอบครองต่อไปได้ไหมท่านครับจนกว่าจะมีการจัดสรรให้ใครหรือไม่หรือว่าตอนนี้ต้องไม่ได้เลยต้องออกเลย
อืม
ก็น้องเขาครอบครองทำประโยชน์ตามที่เขาทำมานั่นแหละครับผม
ครับ
จนกว่าถ้าเกิดว่าส่วนราชการไม่ขอให้ออกไม่ขอเอาคืนพื้นที่คืนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเข้าใจอย่างนั้นนะครับผมเข้าใจอย่างนั้น
ครับ อืม อืม
ค่ะ
น้องจิรนันท์ครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนูพอเข้าใจแล้วหรือยัง
เข้าใจค่ะแต่หนูก็อยากว่ามีใบอะไรแสดงว่าหนูว่า
อ่า
เป็นเจ้าของอะค่ะเพื่อนหนูจะทำกินหนูจะได้สบายใจกลัวจะมีคนมารังแกหนูอะค่ะ ส่วนที่มัน25ไร่ค่ะมีวิธีไหนบ้างได้ไหมคะ
ซึ่งหนูก็ยังทำครอบครองทำกินทำประโยชน์และปลูกอะไรไว้อะครับ
ค่ะ ปลูกมันสำปะหลังค่ะหนูลงทุนไปแล้วด้วยอะค่ะ
อ่า ก็ไม่เป็นไรถ้าฟังท่านวิชัยอธิบายก็คือว่าเราก็ทำมาหากินไปก่อนตราบเท่าที่เขายังไม่เอานะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เราก็เขาก็ไม่ได้มากล่าวหาอะไรเราทำแนวทำรั้วทำอะไรป้องกันกันไว้ก่อนเป็นแนว
ค่ะ
ที่เราทำครอบครองไปก่อนนะครับถ้าวันหนึ่งพอเขาจัดสรรให้จะเป็นสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งที่ยังไม่มีหรือตัวเรา
ค่ะ
นะครับยังไงก็
ค่ะ
ไปติดต่ออันนี้คณะกรรมการคทชท่านชื่อเต็มชื่ออะไรนะท่าน
คณะ กรรมการ ที่ดินคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับก็จะมีระดับคณะทำงานที่เป็นระดับชาติแล้วก็มีคณะทำงานระดับจังหวัดนะครับ
ครับ
ครับส่วนของเราก็เป็นคตช.จังหวัดชลบุรีครับมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานครับผม
คณะนี้เนี่ยมัน เวลาจัดสรรที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรเราจะจัดสรรให้ในรูปอะไรครับท่านก็เป็นสปกเหมือนเดิมหรือว่าเป็นเอกสารอย่างอื่นครับ
ไม่หรอกครับเป็นเอกสารตามที่หน่วยงานเจ้าของพื้นที่ที่จะออกให้ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นที่สปกก็ยกตัวอย่างที่สปกยึดคืนมาสมัยก่อนที่เป็นข่าวฮะที่สนอมถูกไหม
ครับ ครับ
จำได้ไหมฮะเรายึดคืน
ฮะจำได้ครับ
ค่ะ
จากนายทุนมานะฮะก็มาจัดให้กับพี่น้องเกษตรกรอันนี้ก็
ครับ
เกษตรกรสถาบันเกษตรกรก็ไปจัดให้พี่น้องเกษตรกรเช่าทำประโยชน์ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสือเช่าให้กับสถาบันเกษตรกรนะครับผม
อืม
ในส่วนของ
ครับ
ที่ดินของหน่วยงานอื่นเท่าที่ผมเห็นก็คือป่าไม้ก็มีนะฮะ ซึ่งป่าไม้เองก็สามารถที่จะออก เอกสารสิทธิ์ทำกินในเขตป่าไม้ได้ที่ราชพัสดุถ้ามีพี่น้องบุกรุกไปปลูกสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเขาก็จะมาจัดให้กับพี่น้องเช่าทำประโยชน์ครับเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่อง
อืม อืม
เอกสารพวกนี้นะก็เรื่องการบุกรุกพวกนี้นะครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับครับ
เน้นการเช่า เน้นการเช่าทำไม่เน้นการแจกเอกสารจะเป็นโฉนดหรือจะเป็นสปกแล้วแต่แล้วเน้นการเช่าเป็นหลัก
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ค่ะ
น้องจิรนันท์
ค่ะค่ะค่ะฟังอยู่ค่ะ
โอเคละหนูเข้าใจละหนูเข้าใจแล้วนะจากเดิมวัดมาอย่างหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ตอนนี้พอวัดแล้วอยู่ในเขตป่านะฟังท่านอธิบายแล้วก็หนูก็ทำกินไปนะหนูก็ทำแนวรั้วปลูกต้นไม้ใหญ่เอาเป็นแนวอาณาเขตบริเวณอย่าทิ้งร้างก็แล้วกันนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะหนูทำอยู่ค่ะ
ดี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 นะ
อืมค่ะ
มีอะไรก็บอกมานะสวัสดีนะหนูนะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะคุณจิรนันท์
ค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ